ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็สำหรับมูเล่ครับ เก้า นิ้ว แล้วก็ แปด นิ้วของมีพร้อมส่งเลยนะครับ พี่ๆที่โทรมาถามตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้ของมีพร้อมส่งแล้วนะครับ สำหรับมูเล่ตัวกวักข้าวนะครับ นี่ครับ แปด นิ้ว เก้า นิ้วนะครับ ตัวละ ห้าร้อย บาทรวมส่งเก็บปลายทางนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก้า นิ้วนะครับ สเตอร์คอล่าง สิบแปด ฟันตัวชุบแข็งก็มีแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่ชุบแข็งทั้งตัวนะครับ ไม่ได้ชุบปลายนะครับ แข็งทั้งตัวนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ราคาเหมือนเดิมครับ หกร้อย บาทรวมส่งเก็บปลายทางนะครับ สำหรับชุดคอสปริงก็มีแล้วนะครับผม สนใจก็โทรมาสั่งได้นะครับ นะครับ สองพันเก้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ ครับ ตอนนี้ของมีพร้อมส่งเลยนะครับผม สำหรับมูเล่ แล้วก็สเตอร์คอล่าง สิบแปด ฟันนะครับ แล้วก็ชุดคอสปริงนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ